เรามาติดตามกันต่อที่รายงานพิเศษนะคะ บทบาทของสื่อต่อ Asean ค่ะ
ทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่าหลายช่องข่าวในประเทศไทยมีรายการเกี่ยวกับ Asean เพิ่มขึ้น บางสำนักข่าวมีแผนก Asean เพิ่มขึ้นมา แต่เมื่อทำการวัดความรู้ความเข้าใจของประชาชนพบว่า ประชาชนส่วนมากยังไม่มีความรู้และความเข้าใจในการรวมตัวกันเป็นประชาคม Asean มากนัก สถานการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้น แต่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันในหลายประเทศ Asean สื่อในฐานะที่เป็นตัวกลางในการส่งผ่านข้อมูลที่ถูกต้องไปสู่ประชาชน ต้องเป็นอีกวิชาชีพหนึ่งที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับการเป็นประชาคม Asean โดยการศึกษาหาความรู้และสร้างความเข้าใจ รวมถึงทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านใน Asean จากเวทีเสวนาบทบาทของสื่อกับการเข้าสู่ประชาคม Asean ผู้ร่วมอภิปรายจากไทย ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย เห็นพ้องต้องกันว่าสื่อควรจะมุ่งเป้าไปที่การสร้างประชาชน Asean และความเป็นประชาคม Asean แทนที่จะนำเสนอ Asean แค่เรื่องการประชุมและการจับมือกันของผู้นำ หรือนำเสนอแค่เสาเศรษฐกิจจากสามเสาของ Asean อย่างที่ผ่านมา
แต่เราน่าจะทำทำลักษณะที่ทำให้เกิดความเข้าใจระหว่างประเทศใน Asean ด้วยกัน ทั้งในมิติของสังคมวัฒนธรรมการเมืองความมั่นคงนะครับนั้นโดยรวมเนี่ยตัวบริบทเนี่ยมันไม่ใช่เอาตัวเศรษฐกิจเป็นตัวตั้ง มันเอาตัวการอยู่ด้วยการอยู่ร่วมกันเป็นตัวตั้งอนาคตเป็นตัวตั้งนะครับ
เวทีเสวนาเสนอว่าสื่อจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองการนำเสนอข่าว โดยให้ความสำคัญกับข่าวประเทศใน Asean มากขึ้น และเวลาทำข่าวจะต้องคิดถึงในบริบทของความเป็นภูมิภาคด้วย
เป็นตัวอย่างได้เช่นเราพูดถึงเรื่องปัญหาเรื่องในในในประเทศไทยก็มีปัญหาขนาดนี้เรื่องราคาข้าวใช่ไหมครับเรื่องจำนำข้าวเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากเลยแล้วคนไทยผมเชื่ออยากรู้เหมือนกันว่าแล้วประเทศอย่างเวียดนามเนี่ย ที่เขากำลังจะเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลกแทนไทยเนี่ยนะ เขามีวิธีการจัดการกับเรื่องข้าวยังไงก็มีกลไกยังไงก็มีคอร์รัปชันไหมถ้ามีเขาจัดการกับปัญหานี้ยังไงก็มีคนกลางไหมก็มีปัญหาเรื่องราคาข้าวเขาเขามีกลไกของมันยังไงผมว่าเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องแบบนี้ถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยความเป็น Asean ก็จะมีความหมายต่อคนทั่วไปนี้มากขึ้นนะครับ
Um, I think there are two things. One is we need to do our own homework,
โจฮันนาซัน ผู้ อำนวยการ
uh, look into, okay, what the ASEAN Economic Community means, the socio-political one,
กองทุนและสำนัก ข่าว ไอพี เอส ให้ความเห็นว่า เมื่อเกิดการรวมตัวเป็นประชาคม
um,
ขึ้น
and, and look for the good stories,
สื่อเองจะต้องทำการบ้านมากขึ้น
not
แทนที่ จะรอให้ระดับรัฐมนตรีพูดจึงเป็นข่าว
wait for like officials to say, this is what's happening before we do it.
โจฮัน นาบอกอีกว่าสื่อต้อง
I think we need to hunt
พยายามแสวงหาข่าวที่จะสะท้อน
more
ถึงผลกระทบต่อชีวิตประชาชน
and use our nose for news
เน้นให้ความ
so that we can tell the better stories and tell our societies,
รู้ความเข้าใจ และให้ประชาชนตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงต่อชีวิตของประชาชนเมื่อเกิด
our publics, um, what to expect or how their lives will be affected
การรวมตัวกันเป็นประชาคม และสื่อสารออก มาให้ประชาชนเข้าใจได้ง่าย
by the community in two thousand fifteen.
Uh, at on two levels. First level, of course, would be the, the, the managers, the editors,
แอนดี้ บายูนีบรรณาธิการอาวุโสของจาการ์ตาโพสต์จากอินโดนีเซียเล่าให้ฟังว่า
the news producers, to start paying more attention to this reality. I don't think they realize
สื่อในอินโดนีเซียยังไม่ให้ความสนใจในเรื่อง Asean เท่าที่ควร
when ASEAN becomes one uh, single community,
แต่การปรับตัวของสื่อให้สอดคล้องกับการเป็นประชาคม
there will be more
Asean แอนดี้เห็นว่าจะต้องเริ่มจากวิสัยทัศน์ของผู้
travel and there will be more
บริหารองค์กรสื่อรวมไปถึง
flow of goods and services
ตัวนักข่าวเลยทีเดียว
and a lot of other things.
แอนดี้บอ กว่าผู้บริหารจะต้องให้ความ
And uh,
สำคัญกับข่าว
so the editors should allocate more
Asean และเปิดโอกาสให้นักข่าวเดินทางไปยัง
uh,
ประเทศเพื่อนบ้าน
space, more hours, or
เพื่อนำเสนอข่าวเชิง สังคมมากขึ้น
producing more, more programs, use the hours to
นักข่าวเองควรจะ ต้องศึกษาหาความรู้ประวัติศาสตร์ Asean เพื่อที่จะนำเสนอได้อย่างถูกต้อง
ASEAN. Editors of newspapers should allocate one or two pages.
ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งของสื่อต่อการเข้าสู่ประชาคม Asean คือเรื่องของภาษา สื่อโดยเฉพาะประเทศไทยควรจะหันมาสนใจเรียนรู้ภาษาอังกฤษและภาษาของประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น แต่กระนั้นเวทีเสวนาได้แนะนำว่าหัวใจสำคัญในการที่สื่อจะอยู่รอดในการรายงานข่าว Asean นั้น คือการสร้างพันธมิตรและเครือข่ายนักข่าวในประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่ทำให้เกิดมุมมองที่หลากหลายในภูมิภาค โดยที่ไม่ต้องลงทุนมาก นับได้ว่าการรวมตัวกันเข้าสู่ประชาคม Asean จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการสื่อสารมวลชนของไทย และสื่อสารมวลชนของ Asean ก็เป็นได้ อรวีแตงมีแสงและทีมข่าว เอ อี ซี Today รายงาน